Vlog นี้จัดทำขึ้นเพื่อพาทุกคนไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ใกล้ๆสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ มิได้มีเจตนาดูถูกศิลปินท่านใด อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ และควรใช้วิจารณญาณ ช่างมันเถอะ
นี่เราอยู่ที่หอศิลป์ ตรงทางออก BTS ที่3นะครับ เซฮายหน่อยเพื่อน เซฮายหน่อย เซฮายหน่อยกูถ่าย vlog อยู่
ไปไหน
เอ้ย
โอ๊ย
ตอนนี้ก็เป็นเหมือนซากเมืองที่กำลังพังนะครับ แต่ว่ามันก็พังไม่เท่าใจผมอยู่ดี คุณอ่านคุณมีความคิดเห็นยังไงกับนี่ครับ
ไม่มี no comment
ตอนนี้เราก็จะอยู่ประมาณชั้น6กันนะครับ อันนี้ก็มีต้นไม้ให้คุณดู เป็นต้นไม้แล้วก็เหมือนจะเป็นซุ้มต่างๆให้คุณดู ซึ่ง ถ้าคุณมากับเพื่อนคุณก็สามารถไปถ่ายรูปกันได้ หรืออาจจะมากับแฟน แต่ถ้าคุณไม่มีแฟนก็สมน้ำหน้าไม่เป็นไร เขาให้ถ่ายคลิปได้ปะ
ได้แหละเห็นคนถ่ายรูปกันเต็มเลย
ทีนี้เราก็มาเจอ ป้ายความรู้นะครับ ซึ่งผมก็ขี้เกียจอ่านมันไม่เป็นไร เราเดินกันต่อ ซึ่งป้ายนี้ก็มีความยาวมาก แล้วผมจะบอกว่าตรงนี้มันสูงมากครับ คือมองลงไปคุณสามารถแบบว่าใจหายไปอยู่กับเธอได้เลย <coughs> เป็นไง เมื่อกี้ใช้ได้ไหม
ได้
ตอนนี้ก็เหมือนที่ที่เขาเอาไว้เขียนอะไรกัน อันนี้เป็นทางเข้าซึ่งเพื่อนผมเข้าไม่ได้ครับ เพราะมันตัวสูงเกินไป เข้าไม่อ่าน อันนี้เป็น มันอ่านไม่ออกนี่หว่า อันนี้ก็เป็น เหมือนเรือยาวนะครับ คุณคิดยังไงครับ คิดยังไงกับเรือพวกนี้
บ้านผมก็มีครับ
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เรือดำน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับชั้นเดิมนะครับ ซึ่งมีผลงานเป็นภาพที่คลาสสิก แล้วผมก็ชอบมาก เพราะผมชอบอะไรที่มันเก่าๆ อย่างเช่นแฟนเก่า อันนี้ได้ไหม ใส่หัวแปลว่าได้ ใช่ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อไปกันเลย แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงทางเดินขึ้นชั้นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นชันมาก
แต่ว่า ช่วยกันเดินขึ้นแบบนี้ได้
มึงกูกลับกล้องไม่ได้ เราจะมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะครับ
ให้มึงลง กูเนาะ
แล้วเราก็มาถึงชั้นถัดไป ก็เป็น งานที่ เพราะผมชอบรูปนี้จัง เป็นเหมือนกระโหลกที่ไม่มีสมองเหมือนผมเลย พวกนี้ก็เหมือน ผนังวัดเลยแต่ว่า อาจจะดูใหม่กว่าหน่อย แล้วก็ คุณต้องลองมาให้ได้นะครับ เป็นหอศิลป์ที่สุดยอดมาก
เขาเรียกว่านิวส์คาร์มันเดอร์ไอ้เหี้ย
ใช่นี่คือนิวส์คาร์เพนเตอร์ เฮ้ยคุณดูนี่ดิ ชื่อผลงานอะไรวะเพื่อนอเล็กเฟสเหรอ แล้วก็จะมีภาพผลงานหลายมิติ โอ้ ทุกคนต้องลองมานะครับเพราะว่าผมไม่อยากบรรยายได้ที่มันก็สุดยอดมากจริงๆ ใช่เพื่อน ไม่เล่นกับกูเลย ตอนนี้เราน่าจะอยู่ชั้นสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งถ้ามองลงไปข้างล่างก็คือสูงมาก
ตรงเนี้ยน่า สัตว์กูกำลังจะนั่งเลยใช่ไหมห้ามนั่ง
เราจะพาคุณไปชมชั้นสุดท้ายกัน ผมไม่รู้ว่าชั้นสุดท้ายมันมีอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหากันอยู่ แต่บอกเลย ว่าถ้าคุณกำลังตามหาแฟนอยู่ชั้น9ไม่มีครับ ซึ่งชั้น9เนี่ยนะครับก็มีหัวใจ ซึ่งไม่ใช่หัวใจของคุณเพราะว่าหัวใจของคุณมันอยู่ที่เขา แล้วเราจะไปไหนกันต่อดีคุณอัน โอเคเราตามคุณอันไปนะครับตอนนี้ อันนี้ผมเดินผ่านสิงโต2ตัวที่กำลัง อยู่ใน สิงโต2ตัวที่อยู่ใน ที่วาดภาพ จริงๆชั้น9ก็ เหมือนไม่ค่อยมีอะไร แต่จริงๆถ้าคุณมามันอาจจะมีอะไรก็ได้เพราะว่ามีภาพที่สวยอยู่ อย่างเช่นภาพนี้ มันเหมือนการเรียงตัวกันของเม็ดสีหลายๆสี ผมจะซูมให้คุณดู ซึ่งมันก็ดูสวยดี แต่ผม เป็นลูกศิษย์อาจารย์แดงผมอาจจะไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ และตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้น5นะครับซึ่งมันจะเป็นห้อง auditorium เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปห้อง auditorium กัน โอเคเราจะพาคุณไปเข้าห้อง auditorium น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับเสียงหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ เข้าไหม เขาไม่ให้เข้าครับว้าหมดเลย ไม่เลยเราจะพาพวกคุณ ชมด้านนอกนะครับซึ่งเป็นภาพเหมือนภาพถ่าย โหขอบตาดำมาก เมื่อคืนนอนตี 3โหฝั่งนี้จะเป็น ภาพวาดป่ะเพื่อน
2 นี่ 25 2558เหรอถามจริง ไม่2558
เพราะว่าแปลนบ้านได้อย่างนี้แต่ว่า สร้างไม่ได้แบบนี้ป่ะ เพราะว่ามันดู แต่ว่ามีแผนผังด้วย